เคลียร์ครูเดียวเจ้าของเพจสายมูกับครูเดียวหมอดูร่างทรงพ่อปู่ องค์ปู่ประทับร่างมองเห็นกรรมมนุษย์
คำว่าปู่ลงอ่ะมันดูเหมือนพูดเสร็จแล้วมันงมงายหรือเปล่าคะ
เรามีผู้ชายสองคนที่อยู่ในร่างจะดูดวงหรือทำพิธีใดๆก็ตามเนี่ยเหมือนปู่จับมือและขยับปาก
ค่ะ
ดาราดังย่องขอขมากรรม
ได้ข่าวว่าดารงดาราเขาก็ไปเข้าแถวรอครูเดียว
จริงค่ะมีน้องคนหนึ่งอะค่ะเขามาด้วยความทุกข์มากธุรกิจเขาติดลบเขาจะเลิกกับสามีเลยค่ะ
ระดับต้นๆของประเทศ
ค่ะ
แรงกรรมย้อนเข้าตัวจนเกือบตาย
เคยช่วยคนโน้นช่วยคนนี้เยอะแยะเสร็จแล้วมันมากระทบถึงชีวิต
อยู่ดีเลือดออกพิธีเหมือนหลุดเลือดออกไม่มีสาเหตุ
เลือดออก ออกจากปากเนี่ยเลย
ถ้าย้อนเวลาได้จะไม่ทำ
วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีห้ามพลาด
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะ ถ้าชอบ subscribe สิคะ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะ นี่ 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 โอ้ยเต็มไปหมดเลย